ครับมาถ่ายเอา ฟ้าสาง สู่เส้นทาง ของซอย เทพไทยราชาเทวาสถิตนะครับซอยนี้นะครับ โบราณนั้นเคยพัฒนา เป็นรูป นกยูงทองนะครับตรงปากซอย มีต้นข่อยดัด แต่ เมื่อ ร่วม สิบยี่สิบปีที่แล้วแล้วครับเดี๋ยวนี้มีแต่ในตำนาน ในความทรงจำนะครับ เหลือไว้แต่ความทรงจำดีๆตอนนี้มีแค่ ซอยที่ถูกพัฒนาเป็นยุคใหม่ครับ อ่าครับ ถูกพัฒนาเปลี่ยนไป ตามยุค ยุคนี้เป็นยุค เอ ไอ ยุค เอ ไอ ย่อมมีการเปลี่ยนไปตาม ยุค บรรยากาศเช้าๆนะครับของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับ จุดนี้ที่ มีการพัฒนา ให้ดูดีสดใสขึ้น อ่านี่คือต้น ลีลาวดีนะครับ นี่ชนิดพันธุ์ดอกสีแดงนะครับ ที่ปลูกไว้ โอ้ไม่ แมลงไหนแน่ๆโคมคราม โอ้ใช่ใช่ เจ้ากระรอกขาวนะครับ เห็นไหมครับโอ้ โอ้เห็นตัวไหมครับเห็นตัวไหมครับ นี่คือเจ้ากระรอกขาวนะครับ มากินผลหมากรากไม้ แถวนี้นะครับ โอ้บัวเจ้าปีชา โรยใบไปหน่อย อยู่ในช่วงตกแต่งต้น อีกหน่อยก็ออกดอกให้เห็นความสวยงามแล้วนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ลีลาวดี กิ่งที่ตัดแต่งออกตรงนู้นนะครับเขาหักไป ก็เลยเอามา ปักชำไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็น คู่ขวัญ ของซอย ที่ได้พัฒนานะครับ นี่นะครับ คู่กับต้นนี้ ที่บอกว่าเป็นซอยลีลาวดีครับ พัฒนาไปแล้วนะครับ อยู่ในระดับหนึ่ง สวยงามครับ ในนาม ซอยลีลาวดีครับ เสียงนกร้องเจ๊แจ้ว โอ้ย ประทีปโคมไฟ ของท่านชาวฝรั่ง โอ้โดนฝน ขอถ่ายเอาหน่อยนะครับ ผ่านเมื่อไหร่ก็บันทึก ประทีปโคมไฟ ด้วยมีความสวยงาม โซนนี้ พัฒนา แต่ยังไม่ได้พัฒนาดี ด้วยมีเวลาน้อย วันหลังค่อยพัฒนา ให้สวยงาม รอ รอก่อน ได้หยุดอีกครั้งก่อน ตอนนี้ยังไม่ ถูกพัฒนาให้ดูดี โอ้กล้วยเกือบ ได้ที่แล้วนี่ ใกล้ละใกล้ละ รออีกหน่อย รออีกหน่อยก็ได้กิน ตอนนี้กำลังแต่งลูกอยู่นะครับ